สวัสดีค่ะ Asia Bookie live thailand วันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลนะคะ วันนี้สรุปเรื่องราวข่าวสารแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศนะคะ ที่นี่ค่ะข่าวแรกของเรานะคะไปที่เรื่องของเป๊ป กวาร์ดิโอลากันหน่อยค่ะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีข่าวแหละ ออกมาว่าเหมือนเป๊ปเนี่ยก็จะ bye bye ลาทีมนะคะ เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งมันก็มีข่าวโหมออกมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเป๊ปนะคะก็ดับเทียนกับข่าวนี้ด้วยการต่อสัญญากับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ เพราะว่าหลังคล็อปต่อสัญญาเป๊ปก็ต่อด้วยเลยนะคะ แต่หลังจากที่เยอร์เก้นคล็อปค่ะโบกมือลาทีมนะคะ ได้ไม่กี่วันค่ะเป๊ป กวาร์ดิโอลาค่ะก็มีข่าวว่าเขาเนี่ยเตรียมตัวจะอำลาเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่หมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ สาเหตุในการที่เป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะจะโบกมือลาทีมเขาบอกว่าเกิดจากความที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเองเนี่ยรู้สึกหมดความท้าทายนะคะ ถ้าพี่แกไม่หมดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วทุกคน ก็พี่แกเล่นคว้าแชมป์มาแทบทุกรายการพรีเมียร์ลีก สี่ สมัยติดไหนจะแชมป์ เอฟ เอ คาราบาวคัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะแชมป์ที่ว่ายากที่สุดที่พวกเขาแบบยังไม่เคยได้นะคะ แล้วก็เป๊ปเนี่ยอยากได้มากๆกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพราะถ้าได้แล้วมันจะ perfect มากๆ นั่นก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พวกเขาก็คว้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ได้ไปแล้วอะอย่างปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือถ้วยไม่ใหญ่มากแค่ถ้วยพรีเมียร์ลีกเอง เฮ้ยนะคะ ก็หวังว่าพี่แกก็จะไปก็ไปเถอะเนาะเป๊ปเนาะ ขอร้องล่ะ ก็มารอดูว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยจะโบกมือลาทีมตอนไหนหรือจะเปลี่ยนใจอะไม่ไปละอยู่กับซิตี้นี่แหละสร้างตำนานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รอดูค่ะว่าเส้นทางของกุนซือวัย ห้าสิบสอง ปีคนนี้จะเป็นในรูปแบบไหนค่ะ ทีนี้ค่ะไปที่เรื่องน่ารักน่ารักกันหน่อยนะคะ มาจากข่าวของภูเก็ตละกันเนาะเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะสามารถคว้าแชมป์ได้เหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะด้วยการเอาชนะที่เวมบลีย์ค่ะในศึก เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศนะคะสองประตูต่อหนึ่งนะคะก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพไปครองได้สำเร็จถึงแม้ว่าพวกเขาจะจบอันดับที่ แปด ในซีซั่นนี้นะคะ ที่แปดแล้วไงมีถ้วยแล้วกันอย่างนี้ดีกว่าเนาะก็มีภาพน่ารักน่ารักนะคะ เป็นภาพของคุณพ่อแล้วก็คุณลูกนะคะ แห่ซาเล้งนะคะ นั่งรถซาเล้งแล้วก็แห่ถ้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักระหว่างพ่อลูกสองคนนะคะ ก็เรียกได้ว่างานนี้นะคะซาเล้งค่ะไม่ได้มีแต่ liverpool แล้วนะคะ แต่ซาเล้งของแมนยูก็มีเช่นกันนะคะ แต่แตกต่างกันที่ว่าณวันนั้นค่ะซาเล้งนะคะออกก่อนแต่อันนี้ออกหลังนะคะ แต่ท้ายที่สุดนะ liverpool ของเรานะคะมียันวัวนะคะออกก่อนออกหลังนั่นไม่สำคัญนะคะ แต่สำคัญเลยก็คือสีสันเนาะความน่ารักที่เกิดขึ้นในแวดวงฟุตบอลค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ค่ะต่อไปค่ะก็เรียกได้ว่ายังคงวนเวียนอยู่กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเขาคนนั้นค่ะคือกรีนวูดนะคะนักเตะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะที่เรียกว่าเป็น ลูกหม้อเลยก็ว่าได้นะคะแต่ต้องย้ายไปเล่นให้กับกาตาเฟ่ค่ะเนื่องจากว่าตัวเขาเองนะคะมีเรื่องของเอ่อการทำร้ายร่างกายของแฟนสาวถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะก็จะต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไม่เอาความกันแล้วก็มาสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะจนเจ้าตัวเนี่ยค่ะก็ย้ายไปเล่นให้กับกาตาเฟ่นะคะซึ่งเป็นทีมที่อยู่ใน ลีกลาลิก้านะคะหลังจากที่เจ้าตัวค่ะไปเล่นให้กับกาตาเฟ่นะคะทั้งหมดสามสิบหกนัดด้วยกันนะคะก็ยิงไปถึงสิบประตูแล้วก็หกแอสซิสต์นะคะล่าสุดค่ะกรีนวูดนะคะก็ต้องมารอดูค่ะว่าเส้นทางของเขาจากนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าล่าสุดค่ะเจ้าตัวนะคะก็ได้มีการโพสต์อำลาเกตาเฟ่แล้วเรียบร้อยนะคะโดยบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งใจมากต่อครอบครัวนะคะเขาเรียกว่ากาตาเฟ่คือครอบครัวนะคะแล้วก็สำหรับแฟนบอลในซีซั่นนี้ที่น่าทึ่งมากขอบคุณที่ทำให้ผมเป็นที่ต้อนรับและเป็นหนึ่งในกลุ่มของพวกคุณผม enjoy กับทุกวินาทีที่ได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมกับสโมสรแห่งนี้มันเป็นการปิดฉากที่ เอ่อเป็นการปิดฉากที่หวานเป็นขมมากๆนะคะแต่มันน่ายินดีที่ได้เล่นให้กับคุณผมขออวยพรให้คุณโชคดีนะคะโดยเจ้าตัวค่ะก็ได้มีการโพสต์ภาพนะคะโดยเป็นภาพที่ตัวเองเนี่ยกำลังแข่งแล้วก็ใส่เสื้อหมายเลขสิบสองของกาตาเฟ่นั่นเองค่ะก็น่าจับตามองนะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไปไหนต่อนะคะแมนเชสเตอร์อ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะดึงกลับมาหรือเปล่าเพราะว่ามันก็เหมือน มันเริ่มซาแล้วอะหรือแบบเจ้าตัวก็มากลับมาใช้ชีวิตครอบครัวมีลูกที่น่ารักกับแฟนสาวที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนาะก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดถ้าหากว่าดึงกลับมาเนี่ยแฟนๆเนี่ยจะให้อภัยไหมนะคะจะต้อนรับ welcome กรีนวูดหรือเปล่าเพราะว่าผลงานกับกาตาเฟ่เองก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะเฉลี่ยแบบสามเกมต่อหนึ่งประตูอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับกรีนวูดจ้า มาที่เรื่องของพ่อบุญซื้อกันหน่อยค่ะเขาคนนั้นนะคะคือเชลซีค่ะข่าวรายงานล่าสุดนะคะจาก The Sun หรือ The Sun นะคะสื่อที่ไม่มีความเชื่อถืออะไรเลยนอกจากเรื่องใต้เตียงของชาวบ้านนะคะ The Sun ค่ะสื่อดังของอังกฤษ <laughs> ดังเรื่องทางลบเนาะก็ได้ออกมารายงานนะคะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเชลซีกำลังที่จะมุ่งไปที่ผู้รักษาประตูนะคะของเบอ่าของเบอร์ลี่นะคะนั่นก็คือทางด้านของเจมส์ทัฟฟอร์ดนั่นเองนะคะที่เพิ่งมีการตกชงตกชั้นไปโดยนะคะตอนนี้ค่ะเชลซีนะคะกำลังมีการพิจารณาค่ะว่าอาจจะทุ่มเงินจำนวนเล็กๆน้อยๆเศษเงินของเอ่อเบอร์ลี่นะคะประมาณยี่สิบล้านปอนด์ค่ะเพื่อเป็นค่าตัวนะคะในการดึงทัฟฟอร์ดเนี่ยมาอยู่ในทีมค่ะเรียกว่าสถานการณ์ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะสำหรับเชลซีเพราะว่าเพิ่งมีการปลดกุนซือไปแล้วก็ยังไม่รู้นะว่ากุนซือใหม่จะเป็นใครจะเป็นโรเบโตเดเซบี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ที่แน่ๆเลยนะคะก็นั่นแหละพวกเขาก็ก็เป็นพ่อบุญทุ่มคนใหม่จริงๆนะคะสำหรับเชลซีค่ะ และนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นกระแสไหนเป็นเรื่องราวไหนก็ฝากติดตาม Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะ บุยบุย